สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับจ่าคิดคนโก้ที่วันป่า มีเทปไปหนาเงินใส่ก็บ่มี <laughs> นี่ครับ ได้ปลาเอียนครับ ปลาเอียน ต้มเปรต ต้มเองกับมือครับ มา บ่ต้องเอาหลายดอก บ่ต้องมาธุรการหลาย เสียเวลาเปลืองน้ำลาย เติมยาก่อนแก้คาว บ่ไหว บ่ไหวแล้วนะ เติมยาก่อน เติมยาก่อน มาครับ มา โอ้ย ฮ้อนๆ โตบ่ใหญ่แฮงครับ มันสิอันนี้บ่ค่อยกระดูกบ่ค่อยแข็ง สิแซ่บ ครับ โอ้ ต้องขอโทษขออภัยคนที่บ่กินปลาไหลนำเด้อครับ แต่ข่อยมันมักด้วยสายเลือดเนาะ อู้ แซ่บครับ กลมกล่อม หอมผักอีหร่า ขออนุญาตใส่มือเด้อครับ ช้อนมันตักบ่ได้ โอ้ แซ่บครับ EP ก่อนน่ะผมแกงขั่วใส่อันกะทินำ อันนี้แบบบ้านๆ เลย ขออภัยคนบ่กินมือเด้อครับ รู้จังใดก็ฝากติดตามให้เด้อ จ่าคิดคนโก้นี่ แล้วก็เพจกินไปไป เดี๋ยวสิหาผลงานดีๆ มาให้เบิ่ง โอ้ย อู้ ปลาเอียนครับ ช่วงนี้มันหายากอยู่ครับ เพราะมันช่วงนี้ โอ้ แซ่บครับ แซ่บอีหลี ข้อยอยากให้เจ้ามากินเบิ่งอีหลี หอมทะลุจอเลย เพราะเฮาใส่ผักอันลีลานะครับ เฮ้ย แซ่บครับ สุดยอดของปลาคือเอียน สุดยอดของเนื้อคือหมา สุดยอดของปลาคือเอียน ไปลองกินเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเสียชาติเกิดได้พี่น้อง ยังอยากให้จ่าคิดเพิ่นหาหยังมาเฮ็ดกินก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่ง <coughs> โว้ย ฝ่าวหลายครับสมัคร กินมือแหละพี่น้องเอ้ย ถนัดกว่า มีผักครับ จังใดก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ผู้ติดตามจ่าคิดคนโก้เนาะ แล้วก็เพจกินไปไป และจ่าคิดก็สิหาผลงานดีๆ มาฝาก และอย่าลืมถิ่มกันนะครับ ถ้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่นะครับ ขอบคุณครับ